สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ <coughs> วันนี้พามาดู การชุบมีดนะครับแบบโบราณนะครับ โดยการชุบแบบเตาถ่านนะครับนี่เลยครับเตาถ่านนะครับ ถือว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งของ ตำบลเลยนะครับ ชุบเสร็จก็ทำการดัดด้วยนะครับ สลาแนะนำตัวได้ก็ครับสลา ชื่อสลาอย่างครับ
ไอ้แก้ว
ชื่อสล่าแก้วเหรอครับ เนี่ยครับสล่าแก้วนะครับหรือว่าช่างแก้วนะครับสลาทางภาคเหนือ ก็ถ้าเป็นภาษากลางก็เรียกว่าช่างเนี่ยแหละครับ ทางเหนือเรียกว่าสลานะครับ สล่าแก้วนะครับ ผู้ทำอาชีพ รับจ้างชุบมีดนะครับ ในตำบลนะครับ ก็จะมีหลากหลายโรงงานหลากหลายช่างนะครับ นำมีดมาให้สลาเขา ชุบนะครับ ก็งานดีนะครับชุบเสร็จมีการเก็บงานนู่นนะครับ มีการดัดนะครับ เขาจุบนี่เขาจุบได้ เล็กทุกอย่างเลยเป็นครับ ทุกอย่างเลย แล้วการจุบมันอย่าแตกต่างกันครับ
แตกต่าง
แตกต่างกันเนาะแต่ละเล็กบ่เหมือนกันเนาะ นี่ดูความร้อนครับ อันนี้เล็กแหนบก็หรือว่าเล็ก เลื่อยหินแหละ เลื่อยหินนี่ เอาแดงหนักก็ครับ
พอประมาณ
พอประมาณเกิงหนึ่งมาถึงเนาะ เกือบเกิง เดี๋ยวเราไปดูการชุบแบบใกล้ๆกันนะครับ อันนี้สุดท้ายนี่คือจะได้นี่
นะ
พอเขาดัดแล้วแล้วเขามาจุบสุดท้าย เขาห้องว่าคืนไฟก็มาใจกะ อ๋อ คืนไฟในตัวนี่นะที่เขาว่านี่
อันมันก็จะอ่อน
พอมันแดงได้ที่ปุ๊บนี่ เวลาเขาจุบเขาก่อยๆเอาคมลงก่อนแม่นก็ครับ กันแล้วกันนี่ก็จุบหมดตัวเลย อ๋อ เนี่ยครับเพื่อนๆเราจะเผาเหล็กนะครับเผามีดนะครับให้มันแดงนะครับตามที่เราต้องการนะครับอย่างน้อยก็ประมาณสัก 2-3 เซนจากตีนคมมาจนถึงกลางมีดนะครับ แล้วเวลาเหล็กแดงแล้วนะครับเวลาชุบนะครับ เราจะเอาคมลงก่อนนะครับคมลงชุบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ เอาเฉพาะคมลงก่อนนะครับ ประมาณสัก 2-3 วิแล้วเอาขึ้นนะครับ แล้วก็ชุบทีนึงนะครับ แล้วก็ทำการดัดนะครับ เล่มนี้ไม่คดนะครับไม่ต้องดัดนะครับ คืนไฟในตัวก็คือว่าเราทิ้งไว้อย่างน้อยสัก 7-8 วิครับ ให้เหล็กมันเริ่ม อุ่นๆมานิดๆแล้วก็คราวนี้ก็จุ่มทั้งตัวครับซุบทั้งตัวเลยนะครับ นี่เลยครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับสล่าแก้วนะครับในตำบลนะครับล่องฟองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ นี่นะครับกระบี่มือหนึ่งครับ2 3 4 5 วิ ปั๊บลงอีกนิดนึงนะครับ เล่มนี้ไม่คด ไม่คดก็วางไว้นะครับ มาตรฐานดีนะครับ ถ้าเล่มไหนคดก็ ทำการดัดนะครับ มีดที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้จะเป็น มีดหัวไก่นะครับนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กแหนบนะครับเพราะว่าหนาอยู่นะครับ ถ้าบางๆหน่อยจะเป็นเหล็กใบเลื่อยตัดหินนะครับหรือเหล็กบาเลื่อยนะครับ อันนี้เป็นอิโต้บ้องนะครับไม่รู้โรงงานไหนนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ต้อง เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สล่าแก้วครับขอบคุณจัดหนักนะครับตีฮือไทยทำวิดีโอนะครับ ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณสล่าแก้วนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอตัวลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ